นี่นะครับ เป็นการเร่งด่วนเลยนะครับ เพราะว่า ผมได้ดูติดตาม ผ่าน ช่องพยากรณ์อากาศต่างๆนะครับ แล้วก็ของ อาจารย์ทาง กรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ก็ตอนนี้นะครับ สรุปว่า เอาภาคใต้ก่อนนะครับ อันนี้ข้อมูลล่าสุดจาก ภาคตะวันออกนะครับ ปีนี้นะครับ ทางภาคตะวันออกเนี่ย ทุเรียนนะครับ ยัง อยู่ในช่วงของการ ลงสารนะครับ บางสวนเนี่ยเพิ่งลงสารไปนะครับ ปรากฏว่าออกดอก ออกดอกนะครับ ก็คืออากาศมันมั่วนะครับ อากาศมันมั่วว่าตอนนี้อากาศหนาวเริ่ม ลงมานะครับ เส้นพันยี่สิบเนี่ยเริ่มไต่ลงมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ทำให้ ทางภาคเหนือภาคอีสานพวกนี้นะครับฝนจะไม่ค่อยมีแล้วนะครับ ก็คือจะลดลงหรือแทบไม่มีฝนนะครับ ช่วงนี้นะ ก็ถ้าเราดูพยากรณ์อากาศติดตามทุกวันเนี่ยก็จะทราบนะครับ ปีนี้นะครับ ก็เลยส่งผลต่อภาคใต้ยังไงนะครับ ภาคตะวันออกเนี่ย ส่งผลต่อภาคใต้ยังไงอ่ะเดี๋ยวผม มาอธิบายในคลิปนี้นะครับ ก็คือหลักๆนะครับจากความหลักเลยภาคใต้นะครับใบสอง กำลังกลางนะครับ หรือ ทาง ฝั่ง ชุมพรนครศรีสุราษฎร์นะครับ ที่กลางแล้วนะครับ รีบสะสมอาหาร ได้เลยนะครับ หากมีจังหวะ สามารถสะสมทุกวันได้ไหมได้ครับ ถ้ามีจังหวะสะสมมาเลยนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าฝนจะมา ตกติดต่อกันอีกเมื่อไหร่นะครับ วันนี้นะครับ วันจันทร์เนี่ยตอนเช้าตั้งแต่เช้ามานะครับ ตั้งแต่กลางคืนวันอาทิตย์นะครับ หรือเย็นวันเสาร์เนี่ยฝนก็ตกมานะครับ ผมแทบทำอะไรไม่ได้เลยนะครับในใบชุดที่สองเนี่ยนะครับ สรุปว่าใบชุดที่สองผมเนี่ย ตอนนี้อยู่ระยะปีแดงนะครับ ผมพ่น พ่นใบไปครั้งเดียวนะครับพ่นได้แค่ถังเดียวนะครับ เหลืออีกห้าถังนะผมยังทำอะไรไม่ได้นะครับ เพราะเพราะว่าฝนตกนะครับ แล้วก็ผมก็ต้องกลับมาทำงานประจำนะครับ อันเนี้ย ผมแทบทำอะไรไม่ได้เลยที่บ้านนะครับ แล้วก็ต้องกลับบ้านอีกทีนึงวันเสาร์นะครับ วันเสาร์เนี่ย แล้วไม่รู้ฝนจะตกอีกหรือเปล่านะครับ วันเสาร์เนี่ยนะครับ ข้อมูลก็ยังไว้ใจไม่ได้นะครับ ทางภาคใต้เนี่ยนะครับ เพราะว่า จะมีพายุอีกหนึ่งลูกนะครับ เข้ามาทางฝั่งอินเดียนะครับ ก็จะกระทบต่อฝั่งอันดามันบ้านเรานะครับ ตั้งแต่อาชุมพรระนอง สุราษฎร์นะครับ นครสุราษฎร์ธานีสตูลนะครับ แล้วก็ฝั่ง กระบี่ภูเก็ตพังงาสตูล รวมทั้งบ้านผมด้วยนะครับ บ้านผมเนี่ยโดนทั้งขึ้นทั้งล่องนะครับ เพราะว่าอยู่ติดกับสตูลด้วย แล้วก็อยู่ โดนอ่าวไทยด้วยนะครับที่ที่รัตภูมิเนี่ยนะครับก็โดนฝนทั้งสองฝั่งเลยนะครับอันเนี้ย ก็เลย ทำคลิปนี้ออกมานะครับให้เรารีบสะสมอาหารตั้งแต่ใบชุดที่สองเลยนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดว่าอากาศพร้อมเมื่อไหร่นะครับเขาอาจจะออกดอกได้เลยนะครับ ตอนใบชุดที่สองเนี่ยนะครับ คิดว่าแต่ฝนต้องทิ้งช่วงนะครับฝนต้องทิ้งช่วงก็คือพื้นดิน อ่าพื้นดินเราเนี่ยต้องต้องแห้งนะครับหมายความว่า ต้องทิ้งช่วงเป็น ห้าถึงหก วันนะครับหรือหนึ่งสัปดาห์พวกนี้นะครับแต่ เราสามารถเตรียมการได้เบื้องต้นนะครับรีบสะสมอาหารให้เร็วที่สุดนะครับในใบชุดที่สองนะครับ ใบชุดที่สอง พอเลย สมมติว่าของผมเนี่ยอยู่ชุดที่สองเนี่ยนะครับ มันก็ทยอยกลางนะครับทยอยกลางก็คิดว่า ของผมจะไป ยอดจะไปปีอีกทีนึง หลังจากชุดที่สองแก่เนี่ยนะครับ ยอดจะไปปีอีกทีนึงน่าจะเข้าช่วงเดือนธันวานะครับธันวาหรือ เข้ามกราสัปดาห์แรกนะครับอันนี้คาดการณ์นะครับคาดการณ์อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับถ้ามีแสงแดดเยอะๆเนี่ยนะครับมันก็แก่เร็วมันก็ เร่งรอบได้เร็วขึ้นนะครับ อันเนี้ย แล้วก็ผมเนี่ยจะไปโฉบสารนะครับผมโฉบสารในฤดูนะครับในฤดู เพื่อที่ต้องการให้ดอกออกสม่ำเสมอทุกต้นแล้วก็ออกมาเป็นรุ่นเดียวกันอันนี้จุดประสงค์นะครับมันจะมี โฉบสารหลายแบบนะครับหลายแบบการที่การโฉบสารลงสารทวายเนี่ยก็ลงอีกแบบนึงใช่ไหมครับ ความเข้มข้นเนี่ยอัตราการใช้ต่างๆเนี่ยกี่ซีซีเนี่ยก็มีผลนะครับอายุต้นก็มีผลต่อ การใช้นะครับ สารแพคโคเนี่ยนะครับเพราะว่ามี คลิปหนึ่งที่ผม ลงไว้นะครับระวัง การใช้สารแพคโคเนี่ยนะครับอาจทำให้ต้นเนี่ยหยุดชะงัก นะครับถ้าโดนเยอะๆตายได้นะครับอันนี้ confirm นะครับตายได้นะครับ confirm นะครับไม่ใช่ว่าตั้งชื่อคลิปให้น่ากลัวนะครับมันก็ มันตายจริงๆนะครับมันตายจริงๆถ้าถ้าเราไม่เรียนรู้ไม่ศึกษาวิธีการใช้นะครับอายุต้นก็มีผลต่ออัตราการใช้นะครับว่ากี่ซีนะครับปีนี้ผมคิดว่า ผมอาจจะใช้เท่าเดิมนะครับเท่ากับปีที่แล้วนะครับหกร้อยถึงเจ็ดร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับก็ ทุเรียน ประมาณนี้นะครับสองร้อยต้นก็ ผมซื้อไม่เกินสามขวดนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขวดลิตรเป็นแบบครีมนะครับก็ไม่เกินสามขวดนะครับอาจจะซื้อมาวางไว้สี่ขวดนะครับก็ ขวดละประมาณก็สี่ร้อยกว่าเกือบเกือบห้าร้อยนะครับตอนนี้ไม่แน่นะครับไม่แน่ตอนนี้ของแพงทุกอย่างผมยังไม่เข้าเช็คนะครับยังไม่สั่งมาเลยนะครับก็คือสั่งล่วงหน้าส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยสต็อกของนะครับ น้อยมากนะครับที่จะสต็อกบอกตรงๆเลยนะครับน้อยมากที่จะสต็อกหนึ่งเหตุผลนะครับ ที่สต็อกไม่ได้อันนี้บอกกันตรงๆนะครับผมยังทำงานประจำยังกินเงินเดือนนะครับไม่มีเงินที่แบบเอามาเยอะๆมาสต็อกของนะครับอ่ะ อันนี้บอกกันตามตรงนะครับตรงไปตรงมาอันนี้ไม่ไม่กักนะครับไม่กัก เพราะว่าสต็อกมันก็ต้องใช้หลายตังค์ใช่ไหมครับเงินเดือนนะครับทางใต้เนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะนะครับอ่า พอตีก็หมื่นนิดๆนะครับหมื่นนิดๆพอตีเนี่ยนะครับก็ เดือนชนเดือนนะครับอ่าเอาคุยกันตรงๆนะครับคุยกันตรงๆก็ไม่สามารถสต็อกได้เวลาจะสั่งก็ สั่งก่อนใช้หนึ่งสัปดาห์นะครับสั่งประมาณหรือสั่งล่วงหน้าก็สองสัปดาห์เร็วสุดนะครับเร็วสุดว่าสั่งวันจันทร์วันพุธวันพฤหัสมันก็ถึงแล้วนะครับ แต่ถ้าของที่จำเป็นหน่อยนะครับเช่นสารไมโครเนี่ยอาจจะหมดในตลาดหรือเอาโรงงานผลิตไม่ทันอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ใช้เยอะเนาะ พวกนี้มันไม่เหมือนปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยเนี่ยอาจจะ ผลิตไม่ทันได้นะครับ อันนี้แต่สารแมคโครน่าจะไม่ค่อยมีปัญหานะครับแต่ก็ยังไว้ใจไม่ได้นะครับไว้ใจไม่ได้ ลองลองเลือกสั่งกันดูนะครับสำหรับคนที่จะใช้นะครับอัตราก็ผมแจ้งมาแล้วนะครับแล้วก็เหตุผลที่ว่าให้เราเตรียมต้น ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับสะสมตั้งแต่เนิ่นๆนะครับถ้ามีเวลานะครับใบกลางหลังจากดาบกลางออกมาแบทั้งหมดนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งสวนนะครับ สามารถสะสมอาหารได้เลยนะครับแล้วก็ใส่แมกนีเซียมสังกะสีไปด้วยนะครับแล้วก็ธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมก็ใส่แบบจัดเต็มไปเลยนะครับเพราะว่าเป็นอาหารให้เขานะครับอาหารให้เขาแล้วก็สะสมจนใบดำ นะครับตันนะครับหนาเป็นคลื่นเป็นลอนนะครับอันนี้ไม่ใช่อันนี้ของผมเนี่ยตัวอย่างผมถ่ายมาเมื่อวานนะครับอันนี้ชุดที่หนึ่งนี่ถือว่ายังยังไม่ได้สะสมนะครับแค่ แค่อ่า พ่นไปสองรอบนะครับพ่นไปสองรอบหมายถึงว่าตอนกระตุ้นใบอะครับกระตุ้นใบยอดปีแดงนะครับหนึ่งครั้งแล้วก็ตอนใบเป็นดาบหนึ่งครั้งรักษาแมลงแค่นี้ครับแล้วก็ที่เหลือก็อันนี้ก็เป็นเขาอ่า ปรุงอาหารด้วยตัวเองนะครับอ่าต้นไม้เนี่ยเขาจัดการตัวเองนะครับเพราะว่าเนี่ยดูจากแสงผมถ่ายมาให้ดูตัวอย่างนะครับ เนี่ยแสงโดนคือโดนแสงกับหมดนะครับอันนี้ถ่ายตอนเย็นรู้สึกว่าประมาณสัก ห้าโมงหกโมงนะครับประมาณสี่โมงครึ่งนะครับสี่โมงครึ่งเนี่ยผมถ่าย นะครับเมื่อเมื่อวันเสาร์นะครับเมื่อวันเสาร์เพราะว่า ช่วงเช้าเนี่ยพ่นยาแล้วก็เครื่องมันมีปัญหานะครับ พอเราช่วงเย็นเนี่ยกลัวฝนตกไม่ได้พ่นนะครับไม่ได้พ่นเหตุผลที่ไม่ได้พ่นช่วงเย็นด้วยเพราะว่าผมต้องการกระตุ้นด้วยยูเรียด้วยนะครับก็เลยต้องต้องการช่วงเช้าอย่างเดียวก็เลยวันอาทิตย์ฝนตกทั้งวันเลยวันจันทร์ก็ทั้งวันช่วงเช้าเนี่ยนะครับกะจะไปพ่นซะหน่อยนะครับตื่นมาฝนตก นะครับจนถึง เก้าโมงสิบโมงเลยนะครับเพราะว่าเก้าโมงเนี่ยผมเดินทางเข้ามาหาดใหญ่แล้วนะครับทำงานก็เลยผ่านไปหนึ่งสัปดาห์นะครับอันเนี้ยเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้นะครับต้อง รีบกลับไปจัดการนะครับเพราะว่ากลัวแมลงกินใบเหมือนกันแต่ว่ายังดีว่าทำใบชุดหนึ่งออกมาเยอะนะครับทำใบชุดหนึ่งออกมาเยอะก็ ก็อันเนี้ยยัง อันนี้ข้อดีของทำใบชุดที่หนึ่งออกมาเยอะเหตุผลที่ทำใบออกมาเยอะนะครับก็คือ ผมเนี่ยขึ้นปีนขึ้นทุกต้นเลยนะครับแต่ละต้นเนี่ยเอากิ่งออกนะครับ แขนงข้างในทั้งหมดออกกิ่งเสียนะครับ ลิดออกมาเลยนะครับผมบามีดมีดแหลมๆนะครับมีดมีดแหลมๆนะครับคล้ายๆสปาต้าเล่มเล็กนะครับถือขึ้นไปเลยนะครับก็ใช้ นะครับเหลาแขนงออกหมดเลยนะครับเหลาแขนงออกหมดเลยนะครับเป็นวิธีการกระตุ้นอีกแรงหนึ่งก็ทำให้ใบเนี่ยออกเยอะนะครับ ออกเยอะมากๆครับถ้าเราแต่งแบบน้อยๆนะครับไอเนี้ยนะครับออกน้อยผมยืนยันเลยนะครับออกไม่เยอะนะครับต่อให้กระตุ้นช่วยนะครับออกไม่เยอะ ถ้าเราขึ้นไปแต่งนะครับใช้เวลาก็ค่อนข้างนานนะครับประมาณ เจ็ดถึงสิบ นาทีอยู่ต่อต้นนะครับ เดี๋ยว เจ็ดถึงสิบ นาทีต่อต้นนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็กระตุ้นนะครับรอบให้ปุ๋ยทาง ทางดินแล้วก็กระตุ้นทางใบแค่นี้นะครับใบชุดที่หนึ่งก็เรียบร้อยนะครับก็ตามดู วิดีโอได้นะครับแต่ละวิดีโอเนี่ยนะครับก็มีเยอะมากแล้วครับตอนนี้ก็ เกือบจะครอบคลุมแล้วนะครับอันนี้เกือบจะไปตอนใบสองแล้วนะครับใบสองละ ก็ทำไปจนถึง เก็บเกี่ยวลูกเลยนะครับเก็บเกี่ยวลูกเลยก็ เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็คลิปนี้ก็เป็นการเตือนนะครับให้รีบสะสมอาหาร ด่วนนะครับด่วนเดี๋ยวอากาศมากระทบเนี่ยนะครับ นะครับ เราจะอาอาจจะมีดอก อ่า อาจจะมีอาจจะมีดอกแบบสเปะสปะก็ได้นะครับปีนี้ ปีนี้นะครับเพราะว่าข้อมูล ทางฝั่งจันทบุรีนะครับ บางทีอ่าพึ่งบางส่วนเนี่ยพึ่งลงสารไปนะครับ สองสาม วันเนี่ยเอาดอกมาแล้วนะครับอันนี้มันเป็นข้อมูลจากฝั่งจันทบุรีนะครับอันนี้ทางใต้ก็ เราก็ต้องเตรียม นะครับต้นของเราด้วยนะครับ เพราะว่าการวางแผนนะครับตั้งแต่เนิ่นๆล่วงหน้านะครับก็เป็นบันไดสู่ ความสำเร็จนะครับในการทำสวนทุเรียนนะครับแน่นอนนะครับเพราะว่าอากาศได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับขอแจ้งคลิปนี้เลยนะครับอากาศในโลกของเราได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับแล้วก็เปลี่ยนไป ตั้งแต่ สี่ห้า ปีที่แล้วนะครับก็คือเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงนะครับเห็นได้ว่าฤดูฝนฝนไม่ตกฤดูร้อนฝนตกนะครับบางปีตกไปถึงมีนาคมบางปีก็ตกไปถึงกรกฎาคมยาวนะครับอันนี้ confirm ได้นะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยทำสวนทุเรียนได้ยากขึ้นนะครับเราต้องจัดการวางแผนตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ วางแผนทุกสัปดาห์ทุกเดือนทุกวันต้องทำอะไรนะครับ ถ้าคนมีงานประจำแบบผมก็ต้องวางแผนเสาร์อาทิตย์ทำอะไรได้บ้างนะครับอันเนี้ย โอเคนะครับคลิปนี้หากมีประโยชน์นะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ ให้กับสมาชิกมือใหม่นะครับ ช่องผม ยืนยันได้ว่าไม่มีขายขายของใดๆทั้งสิ้นนะครับผมไม่ได้เป็น คนขายของใดๆทั้งสิ้นนะครับ ใจจริงๆก็อยากมีมีมีร้านเป็นของตัวเองเหมือนกันนะครับแต่ว่ายังไม่มีโอกาสนะครับยังไม่มีโอกาส ยังไม่มีทุนมากพอที่จะ เปิดร้านพวกนี้นะครับเปิดร้านพวกนี้นะครับ แต่ถ้ามีร้านก็ ผมยืนยันได้ว่าสามารถให้ข้อมูลสมาชิกได้อย่างแม่นยำแน่นอนนะครับทุกช่วงระยะเวลาการใช้ต่างๆนะครับอันนี้ confirm ได้ แล้วก็ สุดท้ายก็ขอ ให้สมาชิก ทั้งใหม่และเก่านะครับที่ติดตามกันก็ สอบถาม คำถามเข้ามาได้นะครับแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับ แล้วก็ คลิปนี้ก็น่าจะมีประโยชน์มากๆอีกคลิปหนึ่งนะครับคิดว่า นะครับขอให้สมาชิกกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับหรืออาจจะแชร์ผ่าน Facebook ก็ได้นะครับกลุ่มต่างๆอันนี้ไม่ว่ากันนะครับเพราะว่าการทำสวนทุเรียนนะครับเป็น ใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์นะครับและก็บวกเทคโนโลยีนะครับ หลักการทางวิทยาศาสตร์ต่างๆนะครับก็เกี่ยวข้องกันหมดเลยนะครับในปัจจุบันนะครับอันนี้เราไม่สามารถปฏิเสธได้เลยนะครับก็คลิปนี้ฝากไว้ประมาณนี้นะครับขอบคุณครับ